สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ICON Siam นะคะ พอดีอยู่บ้านกักตัวเนี่ยเนาะ มันก็ต้องหาอะไรทำหน่อย เพราะเราออกไปเที่ยวข้างนอกไม่ได้ ทีนี้หนูก็เลยมีเพื่อนแนะนำว่าที่นี่เขามีของเล่นเด็ดๆ พอดีที่บ้านเป็นคนค่อนข้างมีฐานะค่ะ แล้วก็แฟนใหม่เป็นคนที่นิสัยดี นิสัยรวยนี่นับไหมคะนิสัยรวยนี่นับไหมคะ
ใส่รวยนี่นับไหมคะ
หนูก็เลยมาที่ ICON Siam พอดีตอนนี้อยากมาดูพวกโต๊ะพูลหรือเครื่องเล่นเกมสวยๆ งามๆ นิดนึง คือสามารถเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วก็ใช้งานได้ตั้งโชว์เก๋ๆเวลาเพื่อนมาบ้านหลังโควิดอะค่ะตอนนี้เราก็มาเจอกับ พี่ล็อตค่ะสวัสดีค่ะ พี่ล็อต
สวัสดีครับ
วันนี้มีคนแนะนำมาว่านะคะ เดี๋ยวขอมาฝั่งนี้แล้วกันเนาะ
เป็นไงบ้างคะ
พอดี
สบายดี
เราขออนุญาตใส่แมสนิดนึงนะคะเดี๋ยวคลิปเราจะออกไม่ได้นะคะเพราะเราไม่ใส่แมส
Okay.
ค่ะก็คือพี่มีคนแนะนำมาบอกว่าถ้าจะดูโต๊ะพูลเก๋ๆของเล่นเก๋ๆเนี่ยต้องมาหาพี่ล็อตเท่านั้น
จ้า จ้า
เพราะพี่ล็อตคือ
เท่านั้นเลย พี่ล็อตครับ บริษัท Thailand Pool Table
โอเค
ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของสินค้า
เคยได้ยินไหมคะบริษัทนี้น่ะ
ที่รวยและแพงที่สุดก็คือสามารถซื้อได้ที่บริษัทนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่ค่ะรวยเล่นๆไม่มีนะคะ เรารวยกันจริงๆเพราะเราซื้อกันจริงๆ
ใช่
<laughs> โอเคพี่ล็อตอยากแนะนำอะไรบ้าง
โอเค อันดับแรกเลย คอนเซปต์เนี่ยคือเราอยากได้ไปทำอะไรก่อน
คืออยากได้ที่ตั้งโชว์แล้วดูโอ้คุณมาแล้วโอ้รวย
รวยใช่ไหม
รวยมีรสนิยม
ถ้ารวยเลยเนี่ยนะ
แล้วก็เน้นว่าใช้ได้จริงไม่เอาตั้งไว้เฉยๆฝุ่นจับตากผ้าไม่เอาค่ะไม่เอา
โอเค ถ้ารวยเลยเนี่ย ต้องไปนี่ก่อนนี่ก่อนมาเอาดูทีละชิ้นก่อนแล้วกัน
นู่น อันนี้คือ
ดูทีละชิ้นอันนี้เดี๋ยวพาให้ดู
อันนี้บอกเลยว่าหนูชอบมาก
ของรวย
อันนี้คือชอบมาก
อันนี้ ได้ข่าวว่า
ตู้คาราโอเกะค่ะโอ้ยไม่ใช่
<laughs> ตู้เพลง เดี๋ยว อันนี้คือบอกว่าเมื่อกี้บอกว่า
อยากได้ของเก๋ๆสวยๆ
ของเก๋ๆไปแต่งที่บ้านใช่ไหม
ใช่
ให้แฟนที่เป็นสุลต่าน
ใช่แบบนั้นรู้ได้ไงตามเฟซบุ๊กก็เหรอ
ถ้าจะเอาเก๋ๆแล้วอันนี้เรียกว่าตู้เพลงตู้ jukebox นะครับ อันนี้ตู้ jukebox ก็เป็นดีไซน์ให้เก่าคลาสสิก
อันนี้สำหรับผู้ที่จริงจังเรื่องฮวงจุ้ยนะคะแล้วก็
จะมีทั้ง แสงพระอาทิตย์มีนา
อันนี้ปรับแสงได้
เอาโอเคอันนี้ปรับแสงได้
ปรับแสงได้
น้ำก็เติมได้อยากได้น้ำหวานน้ำชาก็เติม
สาระหาไม่เจอ เดี๋ยวอันเนี้ย มันเป็นตู้ที่นำเข้าจากอังกฤษนะจ๊ะ อันเนี้ยทางน้องหน่งนี่จะต้องรู้ว่าอันเนี้ยเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ของแท้เลยนะครับของ Sound Leisure ถูกต้องเลย
ถูกต้องนะ คะ
อันเนี้ยเอาเรื่องสาระก่อน
ค่ะ
เป็น เล่นแบบ CD ใช้ CD ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 80 แผ่น ลูกค้ามี CD อะไรก็
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
ค่ะ
นะครับ ตัว Sound Leisure ก็เป็นแบรนด์ของอังกฤษ
ค่ะ
ที่ผลิตตู้เพลงอันนี้ แล้วก็ดีไซน์ให้เก่า แต่ว่าเทคโนโลยีด้านในเนี่ยเป็นสมัยใหม่
ค่ะ
เปิดผ่านบลูทูธก็ได้ มีรีโมทคอนโทรลได้นะครับ
ดีมาก ดีมาก
อื่นๆก็ บ้านลูกค้าสวยงามแค่ไหนก็มีให้เลือกสีได้นะ
อันนี้เรา ทางร้านมีแค่สีนี้สีเดียวไหมคะ
ไม่เลือกสีได้
สามารถระบุสีได้ custom ได้
ใช่ถูกต้องสีขาวสีแดงสีชมพูทำได้หมดเลยอันนี้เรียกว่าตู้
โอเค
jukebox หรือว่าตู้เพลง Sound Leisure นะจ๊ะ
โอเคค่ะแล้วอันนี้ถ้าสมมติชอบเหมือนตู้คาราโอเกะดี
ชอบไหมอันนี้ เอาเลยไหม
อันนี้คือถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะทางร้านเนี่ยเราต้องยกไปซ่อมเองไหมเพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างจะใหญ่
ครับ สินค้าพวกนี้มันมีประกันอยู่แล้วและเราเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของแบรนด์นี้
อื ม อืมอืม
เวลาเสียหรือว่า ติดขัดตรงไหน
อืม
ลูกค้ามีหน้าที่โทรอย่างเดียวสุลต่านโทรหาอย่างเดียวผมก็จะส่งลูกน้องเข้าไปซ่อมที่บ้านให้ได้เลย
ได้ค่ะเพราะเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้ซ่อมอยู่ก็เลยแบกมาไม่ได้ก็เลยอยากได้
อ๋อเหรอเป็นไรครับพี่แดนดาวิด
พอดีล่าสุดนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเซเว่นแล้วโรยตัวลงไป
โซ่ตก
ก็คือของชิ้นนี้นะคะใครอยากได้เก๋ๆใช้งานได้จริงมี
ถูกต้อง
การซ่อมการรับประกันเต็มที่ไปที่บ้านอันนี้แนะนำสำหรับคนเก๋
ใช่ ใช่ อันนี้คือตู้ jukebox
ๆใช่ค่ะอย่างที่บอกฮวงจุ้ยได้นะคะมีน้ำวิ่งตลอดเวลาโปรไม่ต้องใช้หมุนๆโอเค
นะจ๊ะ ได้เลยจ้ะอันนี้ก็เป็นตู้เพลงนะครับสำหรับ อันนี้ก็ฝากไว้แค่ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วกันนะจ๊ะ
ถ้ามากกว่านี้ก็จะไม่มีสาระแล้ว
ถ้ามากกว่านี้จะไม่มีสาระอะไรแล้ว
ชิ้นต่อไปที่จะแนะนำอีกค่ะพี่ล็อตแนะนำเลยจ้า
ตัวนี้เป็นโต๊ะฟุตบอลรุ่น RS Max นะครับผม จากบาร์เซโลนาเลยนะจ๊ะตัวนี้สเปน
RS Max โอเค อือฮึ
มาจากสเปน
แล้วไงยังไงข้อดีคือ
สำหรับคนที่เพื่อนเยอะอยากได้สินค้าที่มันแบบอลังการหน่อย
เพื่อนเยอะก็เลือกเอาเลยคนละตัวสองตัวกันไปอ๋อไม่ใช่โอเค
อันนี้ <laughs> ไม่ใช่ ให้ยืนอยู่ตรงนี้เต็มที่ก็ประมาณสัก8 คน
ก็คือจะแบ่งเป็นสองฝั่งแต่ว่าควรจะกี่อันก็ได้
ใช่ ใช่ฝั่งละ4คนอย่างนี้ จับ1จับ2จับ3จับ4ก็ประมาณสัก8คน
โอเคแล้วสิ่งพิเศษของจุดนี้ที่รู้สึกว่าของเราคือเฉียบกว่าที่อื่น
อันนี้เป็นโต๊ะฟุตบอล เฉียบกว่าที่อื่นก็คือว่าไม่มีแล้วที่อื่นไม่มีมีที่นี่ที่เดียวอันนี้
ขายที่เดียวตัวเดียวด้วย
มีตัวเดียวเลยอันนี้นำเข้าจากสเปน
สเปน
แน่นอนแล้วก็
มีอีกตัวหนึ่งนำเข้าจากจีนอยู่ข้างหลัง
ไม่มี <laughs> มีตัวเดียวนะครับสินค้าชิ้นนี้มีตัวเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้สีอื่นก็สามารถสั่งผลิตได
โอเค สั่งได้อีกเช่น้เดิมนะคะใครสนใจอยากได้โต๊ะบอลตัวใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เก๋ๆแนะนำติดต่อพี่ล็อตได้เลย
ใช่ มี ใช่แล้วอยากดูอย่างอื่นอีกไหมมา
อันไหนอีกอยากแนะนำอันไหนอีก
เดี๋ยวพาไปดูอีกอันนู้นอีกอันนู้น
ตู้ดีกว่า
อันนี้โต๊ะฟุตบอลเหมือนกันนะแต่เป็นแบบสั้นอันนี้ถ้าเป็นแบบเล่นกันง่ายๆเพื่อนน้อย
เพื่อนน้อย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 แค่นี้พอ
ขำๆอันนี้จากอิตาลีนะจ๊ะ
โอเคอิตาลีอันนั้นสเปนค่ะต่อไปอันนี้
อิตาลี มานี่ ไฮไลท์ของที่งานดูไบเอ็กโปนี้นะ
<laughs>
อันนี้เรียกว่า
เชิญค่ะ
pinball ดูได้เลย แล้วน้องเคยเห็นบอก
ชอบนะ เราชอบอันนี้ตรงที่สีมันเยอะดี
ใช่เหมาะกับน้องอย่างเราเลยครับพวกแบบ อย่างเงี้ย
ตืด
สาวสายตืดสายตืดสายแว้น อันนี้รู้จักหนังอันนี้ปะ
Star Wars
Star Wars อันนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้เลยนะจ๊ะลิขสิทธิ์แท้จีน อันนี้เป็นของอเมริกา
โอเคจากอเมริกาค่ะ
สังเกตได้ง่ายก็คือยี่ห้อนี้
ร้านนี้มีแต่ของเด็ดๆนะตัวเองนำเข้าทุกชิ้น
ทุกชิ้นจ้ะ
นำเข้าข้างนอกประกอบในไทย
อันนี้ ของอเมริกา นี่ยี่ห้อ Stern สินค้า รุ่นนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้จะสังเกตได้ว่ามีตาตรงนี้
ถูกต้องนะจ๊ะ
ถูกต้องนะจ๊ะแล้วก็รายละเอียดด้านในนะครับก็จะมีสีสันสดใสนู่นนี่นั่นเยอะ
ลายแล้วก็บอกว่าจุดไหนคืออะไรผอยอะไรประมาณนี้นะเจ้าที่หนกเข้าใจนะ
ใช่ถูกต้องเดี๋ยวจะให้น้อยหน่งลองเล่นดูนะจ๊ะว่าแล้วก็ชอบหรือเปล่าอันนี้เรียกว่าตู้พินบอล อันนี้ธีม Star Wars ธีมถัดมา ก็เป็นธีม Led Zeppelin นะครับ
คือเหมือนกันต่างกันแค่ธีมของตู้
ใช่อันนี้ถ้าเกิดเป็นคนรุ่นเก่าก็จะรู้จักวงดนตรีวงนี้ของอังกฤษนะฮะนี่ วงนี้เลย
ค่ะ
รุ่นใหญ่
ค่ะ แล้วตัวรางข้างในมันจะต่างกันไหมคะแต่ละรุ่น
ต่างกันตรงที่แบบลวดลาย
ลวดลาย
แต่ด้วยของขนาดของตู้แล้วเนี่ยตู้มันก็จะไซส์ประมาณนี้แหละ
เป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว
ใช่เขาจะเติมลายอะไรลูกเล่นแบบไหนก็แล้วแต่ธีม
อันนี้
ที่น่าสนใจ
ไหนหลุดจุดไหนมีปัญหาก็คือทางร้านก็จะ
เปลี่ยน
บริการเต็มที่
ใช่ครับเปลี่ยนให้ทีละชิ้นอันนี้เดี๋ยวนี้พอเทคโนโลยีมันดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนให้ทีละชิ้นได้
โอเคไม่ต้องเปลี่ยนทั้งตู้เหมือนเมื่อก่อน
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนเมื่อก่อนก็คือไม่ได้เปลี่ยนทั้งตู้เหมือนกันก็เปลี่ยนยาก แต่ชิ้นมันใหญ่ อันนี้ธีมนี้ชื่อว่าธีม
Guardian of Galaxy ค่ะ
นี่ครับอันนี้
I am Groot.
Uh-huh.
I'm Groot.
No, that's exactly what you
ธีมนี้ก็เป็นธีมที่ขายดีเช่นเดียวกันนะครับก็จะเห็นว่ามีรูปลูก ตุ๊กตาอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะสวยงามอันนี้ตู้พินบอล นะจ๊ะอันนี้ถ้าเกิดชอบ ติดต่อมาได้เลยแต่ว่าแต่ละธีมเนี่ยจะมีจำนวนจำกัดหน่อย
ก็คือ
มีให้ไม่เยอะ
เช็คไปก่อนว่ามีลายนั้นที่เราต้องการไหมลายนี้ที่เราต้องการไหม
ใช่
ทีหนึ่งค่ะและมีอีกตัวหนึ่งอันนี้หน่องชอบมากเพราะว่าคุณแม่บ้านน่าจะชอบสำหรับ มีครอบครัวเนาะจะดีมากโต๊ะใหญ่แต่ที่พิเศษคือโต๊ะตัวนี้ไม่ใช่แค่โต๊ะธรรมดานั่นคือโต๊ะพูลและเป็นโต๊ะทานข้าวด้วย
โอ้โห นี่แทบไม่ต้องขายอะไรเลยจ้า อันเนี้ยเป็นโต๊ะอย่างที่น้อยนงบอกนะครับว่าเป็นโต๊ะพูลแล้วก็โต๊ะทานข้าวด้วย ตัวคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็สำหรับบ้านที่มีพื้นที่น้อย พื้นที่น้อยตัวเนี้ย เขาดีไซน์มา ให้ตอบโจทย์ทั้ง2ฟังก์ชันฟังก์ชันที่1ก็คือ1โต๊ะพูล
ค่ะ
ซึ่งไซส์โต๊ะพูลเนี่ยของเขาจะสูงกว่าโต๊ะทานข้าวอยู่แล้ว
เท่ากับว่าเก้าอี้เราก็ต้องเป็นเก้าอี้ที่เหมาะกับโต๊ะตัวนี้ด้วย
ถ้าเป็นโต๊ะทั่วไปแต่สำหรับโต๊ะตัวนี้มันสามารถปรับระดับได้ นี่
อุ้ย
ถ้าเกิดเราอยากเป็นโต๊ะทานข้าวใช่ไหมเราก็ปรับยกลงอย่างนี้ ไม่เคยเห็นแล้วดิ
โอ้ไม่เคย
ถ้าเอาอันนี้ไปเนี่ยสุลต่านชอบแน่บอกเลย ประหยัดพื้นที่
อุ้ย
นี่ครับก็ไซส์เป็นไซส์ทานข้าว
เฮ้ยสุดปังว่ะสุดปัง
เป็นไซส์ทานข้าวได้เลย แต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะเล่นพูลปุ๊บเราก็แค่มีหน้าที่ยก
ยกไหนยกไหน
ยกนี่ครับยกนี่ยก
ตรง
ยกไหวไหม
นี้ แล้วก็ขึ้นเฮ้ย คุณแม่บ้านทุกคนครับมัน
ยกได้ค่ะ
ยกได้มันเบามากมันเบาวัสดุมันเบามากค่ะ
วัสดุมันเบามากค่ะ
จ้ะตัวนี้นำเข้าจาก เบลเยียมนะจ๊ะ
เบลเยียมร้านนี้ไม่มีอะไรในไทยเลยนำเข้าทุกชิ้น
มาเดี๋ยวอันนี้เราก็สามารถยกได้แต่จริงๆอ่ะเราก็เก็บอันนี้ก่อน
อันไหนอะอันนี้เหรอ
เรายกทีละชิ้นนะใช่ก็แค่นี้เองยกลอย
อ๋อยกลอยเฉยๆด้านใต้ไม่ได้เป็นรางนะคะก็ระวังหนีบนิ้ว่นิดนึงแต่ว่าน้ำหนักความมั่นคงเนี่ยโอเคอยู่สำหรับหนูผู้หญิงถือได
นี่ง่ายๆใช ผู้หญิงนะเสียบเข้าไป
้อยู่ แต่ว่าอันนี้มีทั้งหมด3แผ่น
3 แผ่นใช่แล้ว
ก็สามารถวางปิด3ก็ได้หรือว่าจะเอาเหลือแค่อันนึง
ใช่
นั่งประชุมงานอีกส่วนหนึ่งกินข้าวก็แล้วแต่
ส่วนใหญ่ก็จะปิด ใช่ปิดเต็มแล้วก็เป็นโต๊ะพูลอันนี้เรียกโต๊ะฟิวชั่น นะครับอันนี้โต๊ะฟิวชั่นถ้าเกิดชอบก็ เอาเลยอันนี้คือพร้อมส่ง
พร้อมไม้อันนี้พร้อมส่งไปหนึ่งอ๋อโอเค
พร้อมส่งทั้งตัวเลย มาจะไปดูอะไรอีกบ้าง อันนี้ เรียกว่า โต๊ะพูลแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
อีกตัวหนึ่ง อันนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งอย่างไฮไลท์อัน
ค่ะ อันนี้ก็คือ
นี้ก็คือโต๊ะ ปองอัตริปอง
โอ้ยอันนี้เหมือนหนูเคยเห็นในคลิปของทางร้านไปแล้วค่ะ
ใช่ เคยทำแล้วเคยมีแล้วก็ไปนั่งดูฝั่งนี้
ใช่
เกมปองเป็นเกมที่เล่นง่ายนะ
อ๋อเปิดอย่างนี
เล่นง่าย้ใช่ตัวเนี้ยมันเอาไว้ทั้งหมด2ฟัง3 4ฟังก์ชัน5ฟังก์ชัน
อ่าฮะ
ตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราจะเล่น2คนใช่ไหม
อือหือ
ก็กดนี่หนูไปนั่งฝั่งนู้น
อ๋อเป็นผู้เล่นสองคน
แพ้มุดโต๊ะ
เฮ้ยเกินไป ไม่มีแพ้ครับผมไม่มีแพ้
วิธีเล่นนี่ปั่นตรงนี้
อ่ะปรับซ้ายขวาไม่ให้อันนี้มันเข้าปะ
ปั่น นั่น นี่อันนี้
ไหนอะอันนี้เหรอ
ใช่นั่นแหละ
โอ้ยหมดสักแค่แผ่น
สี เหมือนกันเลยอันนี้ยิง นี่นะเดี๋ยวพี่ยิงนะ
นี่ไม่ได้ห่วงเม็ดนั้นเลยอะห่วงแต่นี้
อ้าวหุยมันเล่นเป็นนี่มา
โอ้โหทำเป็นเล่น เฮ้ยมันไม่ไปอะ
ยิงสีส้ม
ขี้โกง เฮ้ยนี่มันไม่ไปอ่ะ
เองปั่นผิดฝั่ง
อ๋อแล้วอย่างนี้เหรอ
ปั่นผิดฝั่งแล้วคือโวยวาย
เฮ้ยบันเทิง มันขี้โกง
เอกต้องตั้งหลักให้ฝั่งอันเนี้ยให้มันอยู่ตรงกลางแล้วเขาก็ปั่นกันอยู่ประมาณนี้ วิธีเล่นเขาปั่นอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้แสดงว่าเลยป้าย เฮ้ยอะไรวะ เนี่ยยิงปั๊บ
โอ้
A few moments later.
ก็อยู่บริษัทก็เล่นทุกวันไงนี่เพิ่งเล่นไง
ชนะจ้า
ก็อย่างที่บอกนะคะใครสนใจของเล่นน้องก็เรียกได้ว่าของเล่นคนรวยเขาให้แฮชแท็กว่างั้นสำหรับคนที่มีความเก๋มีความรวยมีความมีสังคมเพื่อนฝูงอยากโชว์คนที่บ้าน จัดของเล่นของร้านนี้
ฮะ
สุดปัง
ถูกต้อง ก็ ขอบคุณ น้อยโหน่งที่อุตส่าห์มา
ค่ะ ค่ะหนูก็
เที่ยวชม
ขอบคุณพี่รถมากที่แนะนำของเล่นต่างๆให้เปิดโลกเหมือนกันนะคือพอดีแฟนเก่าเป็นคนธรรมดาค่ะตอนนี้ครบสุดแล้วค่ะแล้วก็ต้อง มีของเล่นที่ประดับบารมีนิดนึงค่ะก็ต้องขอบคุณพี่รถมากนะคะสำหรับแนะนำของเล่นทางนี้และก็
ยินดีครับ ได้เลย
บูธนี้อยู่ที่ ICON Siam ถึงวันที่15เดือนหน้านะคะใครที่
ใช่ค่ะ
ว่างแวะมาเดินเล่นมาดูมาลองเล่นมาเจอพี่หลอดได้ทุกวันค่ะ
ใช่ ใช่ครับแต่ถ้าเกิดไม่มีที่บูธนี้ก็มีที่สาขาสำนักงานใหญ่นะถนนราชบูรณะ
อันนั้นเป็นโชว์รูมใหญ่นะคะ
ใช่ก็สามารถไปดูได้เช่นเดียวกันจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ